สวัสดีครับสำหรับคนที่รักในการผจญภัยนะครับ วันนี้รายการเพื่อนคู่คิดเรามีอุปกรณ์แคมปิ้งแบรนด์ไทย ที่นำเอานวัตกรรมการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาใช้ จนทำให้ได้สินค้าที่ดี และมีคุณภาพมากขึ้น
เราทำเกี่ยวกับอุปกรณ์แคมปิ้งแล้วก็ outdoor มา สิบห้า ปี ธุรกิจของเราเนี่ยอิงกับธรรมชาติ เราก็เลยหันมาพัฒนาสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ
ตลาดที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเดินทางท่องเที่ยวมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง คุณวาสิตและทีมงานจึงได้ร่วมมือกับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ เพื่อคิดค้นนวัตกรรมอัดฉีดเม็ดสีลงในเนื้อผ้า ทดแทนการย้อมสีทำให้ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยังทำให้สินค้าแข็งแรงทนทาน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นอีกด้วยครับ คุณวาสิตครับผมมีข้อสงสัยนะครับว่าการพัฒนาอุปกรณ์แคมปิ้งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีแนวทางยังไงบ้างครับ
มีแนวทางจากการเริ่มหาวัตถุดิบใหม่ เรียกว่า Green Fabric เป็นผ้าที่ไม่ผ่านการฟอกย้อม จะฉีดสีลงไปในเส้นด้ายเลยตัดกระบวนการฟอกย้อมที่ต้องใช้ทั้งพลังงาน
ครับ
ใช้ทั้งเคมี
ครับ
ใช้ทั้งน้ำครับ แล้วน้ำเหล่านั้นนะก็เป็นน้ำที่เสียต้องเอาไปทิ้ง
ครับผม
หรือว่าต้องไปผ่าน process ซึ่งต้องใช้พลังงานอีกมากมาย
ผมเห็นสินค้าสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์มากนะครับในตลาด แล้วตรงนี้เนี่ยคุณวาสิตมีกลยุทธ์หรือมีวิธีการยังไงครับในการสื่อสารให้ลูกค้าสนใจในสินค้าของเราครับ
เราใช้กลยุทธ์ทุกมิติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออนไลน์นะครับ เราก็พยายามจะให้พรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยได้ไปใช้สินค้าจริงๆ แล้วก็แชร์ประสบการณ์จากการใช้เนี่ยไปให้กับผู้บริโภคนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ยังไปออกบูธนะครับ เพื่อให้บริโภคได้สัมผัสได้ลองใช้ของจริงดูครับ เราจะต้องพัฒนาสินค้าออกสู่ตลาดใหม่ๆเสมอนะครับ แล้วก็อย่าลืมหันไปมองผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมว่าเราสามารถทำอะไรให้โลกใบนี้ดีขึ้นบ้าง
สินค้าเพื่อสิ่งแวดล้อมนับเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ของการทำธุรกิจในยุคนี้นะครับ และถ้าหากเรานำเอาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มาปรับใช้ร่วมกับการทำการตลาดที่เหมาะสม ก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับธุรกิจอีกทางหนึ่งด้วยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวาสิตมากๆเลยนะครับ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ